สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็พามาพบกับงานรางวีแล้วนะครับตัวนี้เป็นงานรางวีดันเดี่ยวก็คือดันแค่คนเดียวพอนะครับก็เวลาใช้งานก็ยืนค่อมข้างแบบอย่างนี้เราจะจับด้ามอย่างนี้นะครับแล้วก็ดันขึ้นทรงไปคนเดียวฟืดนะถ้าเราดัน2คนเนี่ยค่างานเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นจากดันเดี่ยวแน่นอนผมแนะนำว่าถ้าดันเดี่ยวแล้วขนาดกว้างประมาณ50เซนแนะนำให้คนตัวสูงขายาวๆขายาวของผมก็ได้นะครับผมสูงประมาณ165นะครับด้ามเป็น2ท่อนนะสามารถที่จะดึงสล็อตออกตรงนี้นะครับเป็นต่อดันคนเดียวก็ได้ถ้าถนัดต่ำๆนะองศาตรงนี้คอเราเป็นคอแข็งแล้วเราสามารถที่จะยกอย่างนี้ก็ได้นะครับในการที่ดึงจับแล้วก็ดึงถอยหลังนะครับแล้วก็งัดขึ้นอย่างนี้นะครับแล้วก็ดันกระแทกไปข้างหน้าตรงนี้ก็ได้นะครับซึ่งเราก็ดีไซน์มาให้เป็นด้ามเหล็กท่อเหล็กกัลวาไนซ์นะเราบีบรัดท่อมาอย่างดีนะอันนี้เราก็เป็นน็อตมือบิดหมุนนะครับถ้าอยากขันแน่นก็สามารถเอาประแจมาเติมตรงนี้ก็ได้แต่ว่าถ้ามีประแจก็เอามือหมุนบิดธรรมดานะครับสังเกตดูรอยเชื่อมนะครับเพื่อนๆเห็นไหมแทบจะไม่เห็นรอยเชื่อมนะเพราะเราเชื่อมด้วยเลเซอร์ รอยต่อเนี่ยมันจะไม่เป็นตามดอะไรเลยนะครับเราไม่ได้เชื่อมเหมือนปลักคอเนาะนี่นะฮะเป็นแบบของลูกค้าเนาะก็อันนี้เอาไปที่แถวเขตเทศบาลบางปูนะครับแบบมันกว้าง50เซน50เซนเราเผื่อระยะวางพาดบนหลังแบบนะครับข้างละ10เซนนะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวมาเช็คระยะกันนะครับผมจิ้มความลึกก่อนเลยนะครับ5เซนเป๊ะนะครับโอเคนี่ระยะเริ่มต้นเซตแรกนะครับ10เซนที่เราให้เผื่อให้วางพาดบนแบบเหล็กของลูกค้านะครับแล้วช่วงนี้10เซนที่เหลือจาก10มา20นะครับก็คือบ่ายตรงนี้นะบ่ายชิ้นงานของลูกค้าตัวต่อไปตรงนี้15เซนนะเริ่มต้นเลข20มันตรงนี้ก็จะเป็น10เซนแล้วบวกอีก15ก็เป็น35เนาะ เป็นกลางตรงนี้นะครับ แล้วบวกอีก15นะครับเป็น50บ่าของลูกค้าก็60นะครับแล้วก็ของเราเผื่อวางพาดบนแบบก็จะเป็นระยะ70ประมาณนี้ตัวไกด์ประคองข้างแบบนะครับลูกค้าเนี่ยตั้งแบบให้มันตรงก่อนนะครับไกด์เนี่ยมันจะต้องมาชนข้างแบบข้างในแบบนะครับสามารถย้ายจากฝั่งนี้ครับไอ้ไกด์ประคองข้างแบบเนี่ยมาสอดสล็อตเสียบฝั่งนี้แล้วก็หมุนทิศทางฝั่งนี้ก็ได้นะครับต้องขอขอบคุณพี่สุกัญญานะครับอยู่ที่บางปูนะครับสมุทรปราการก็เดี๋ยวยังไงวันนี้บ้าน NB เดี๋ยวจะส่งให้เลยนะครับอ่ะโอเคครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเราสั่งผลิตงานรางวีนะครับเรามีทั้งตัวดันเดี่ยวนะครับแล้วก็ดันคู่ก็ประมาณนี้ครับก็ขอให้เชื่อมั่นเชื่อใจนะครับผลิตกับเรานะครับ ชุดงานขึ้นรูปขึ้นทรงตัวดันรางวีทั้งดันเดี่ยวดันคู่มีพร้อมเสิร์ฟสนใจทักมานะครับจากบ้าน NB เครื่องมือช่างสวัสดีครับ